ย ทุกคนดูเร็วหนูร้องไห้
ทำไมน่าเอ็นดูจัง
ดูปิด
ใส่วางไว้เลย
ไปอ่ะ
ให้เขาทำ ให้เขาทำ
ไป
สอบถามได้นะครับ
โอ้ยพัก ไม่กินแล้ว
เก่งว่ะกินหมดได้ไงวะ
โอ้ย
กินหมดได้ไงไอ้เต้าครีม
ดอกนี้สวย
เกลี้ยงเลย
เก่งเก่งเก่ง ไม่ต้องกินอะไรพี่ทั้งคืน
ก็ดู โอ้โหดูน้ำตาแบบ อือ
มัน
พี่สมัยไม่ให้ดอกไม้หนู
สอบถามได้นะ
แจกผ้าห่มเลย
พี่สมัยมีคนให้ดอกไม้ยัง
ไม่มี
จริงเหรอ
อยากมี
บอกไปข้างขวาดิเผื่อเขาให้
อยากมีจัง
ก็บอกไปขวามือดิเผื่อเขาให้เผื่อมีใครด้านขวามือให้ไง
ครับ
ไหน ให้พี่พี่ให้พี่เหรอครีมดอกนี้สวยมาก
เออสวยจริง ใหญ่มาก
ไหนดูดิ
เออลูกกลมไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
ดูปาก
ไม่หวานขอบคุณนะคะ
อยากขายแบบนั้น ถ้ามันดำอ่ะ
เขาให้โรตีเราแล้วให้
เออทุกคน
เราลอก ลอกออกอย่างละกีบอย่างละกีบก็พอ ถ้าดำ
หนู ร้องไห้
ให้ดอกไม้พี่ครีมถ่ายเพจพี่ไม้ มาเอามาครีม
ร้องไห้ไงไม่มีให้ดอกกุหลาบเลยวันวาเลนไทน์
ชอบทำ
สอบถามได้นะครับ
ช่อละร้อยครับผม แต่ถ้าแบบนี้แปดสิบบาทครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทขอให้แบบนี้ค่ะ
แปดสิบบาทครับแบบนั้น
ดอกแรกเพิ่งเสร็จเลย เอาดอกนี้ใช่ไหมครับ
สอบถามได้นะคะ อยู่ที่แปดสิบหนึ่งร้อยค่ะ ราคาเป็นกันเองนะคะ สามารถต่อรองกันได้นะคะ แต่ไม่ลดนะคะ
อ๋อไม่แก่อ่ะ น้องไม้มัน ขอบคุณครับ
ช่วยขายกันทุกคน
เนี่ยงอๆแบบเนี้ยเราแกะอันนั้นเลย
เอ้ย
เดี๋ยวตรงๆที่
ก็ไม่ใส่รวย ทิ้งก็ไม่ใส่รวย